ขณะที่มีความเคลื่อนไหวของสมาคมชาวปักษ์ใต้และเครือข่ายนะคะที่วันนี้นั้นปักหลักอยู่ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตนี่เองเพื่อที่จะให้กำลังใจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลค่ะหลังจากที่ถูกบุกค้นบ้านพักเมื่อวานนี้แต่ว่าล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นยังเดินทางมาไม่ถึงค่ะ ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตก็มีตัวแทนสมาคมชาวปักษ์ใต้และสมาคมต่างๆในเครือข่ายก็รอมอบดอกไม้แล้วก็ให้กำลังใจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลค่ะโดยทั้งหมดก็เริ่มทยอยเดินทางมากันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าพร้อมกับเตรียมช่อดอกไม้แล้วก็ดอกกุหลาบมาให้ด้วย ตัวแทนเครือข่ายสมาคมชาวปักษ์ใต้ก็บอกว่าเหตุผลที่มาในวันนี้ก็เพราะว่าต้องการให้กำลังใจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลในฐานะเป็นนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ค่ะ
ไม่มีอะไรแอบแฝงนอกจากมาให้กำลังใจนะครับในสิ่งที่ดีต่อกันโดยที่ส่วนเรื่องอื่นเราเราไม่ไปก้าวล่วงแล้วก็ไม่ได้ไปไปรู้อะไรเห็นแต่ที่มาเพื่อให้กำลังใจเฉยๆนะครับไม่ได้มาก่อม็อบหรือสร้างอะไรทั้งนั้นเพื่อมา มาเห็นใจท่านนะนะอยากมาให้กำลังใจนะครับ
ทั้งนี้ตามกำหนดการเดิมการให้กำลังใจจะเกิดขึ้นในเวลา เก้าโมงเช้าค่ะแต่ได้มีการเปลี่ยนเวลานัดหมายมาเป็นช่วงบ่ายแทนซึ่งตัวแทนสมาคมก็บอกว่าได้รับการยืนยันจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วว่าจะเดินทางมารับช่อดอกไม้แล้วก็พบปะกับเครือข่ายสมาคมชาวปักษ์ใต้ด้วยตนเองแต่ว่าขณะนี้นะคะยังเดินทางมาไม่ถึงค่ะ